วิธีนะการยกเลิกทั้งค่าน้ำและค่าไฟฟ้านะครับ ในกรณีนี้จะยกเลิกเพื่ออะไรนะครับ ยกเลิกเพื่อเปลี่ยนแปลงบ้านนะ ยกเลิกเพื่อเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือนะ ย้ายบ้านนะ ย้ายที่อยู่ แล้วเราอยากจะเอาสิทธิ์ในส่วนลดของค่าน้ำและส่วนลดของค่าไฟไปใช้กับบ้านที่เราย้ายไปอยู่นั่นเอง หรืออยากจะเปลี่ยนสิทธิ์นะจากบ้านนี้เราอาจจะไปใช้สิทธิ์กับอีกบ้านหนึ่งนั่นเอง อันนี้ก็มาแจ้งวิธีกันก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนแรก อันนี้ขอนำเสนอในส่วนของค่าน้ำประปาส่วนภูมิภาคกันก่อนนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะ ก็คือ register.pwa.co.th นะครับ แล้วก็ จะเป็นหน้าตาลักษณะเช่นนี้นะครับ มีปุ่มให้กด 3 ปุ่มนะ ก็จะมีปุ่มลงทะเบียนนะ เนี่ยขอเงินคืนค่าประกันการใช้น้ำ ให้เราเลือกปุ่มสุดท้ายนะ ก็คือลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ เลือกไปที่ปุ่มสุดท้ายนี้นะ ตามลูกศรนี้เลยนะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะ ระบบก็จะพาไปที่หน้านี้นะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียน เราก็จะกดลงทะเบียนตรงนี้เนาะ แต่ถ้าใครที่ลงทะเบียนมาแล้วนะ คือเราอยู่ในกลุ่มที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดไปที่การตรวจสอบสถานะนะ ก็จะ กดที่ปุ่มตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียนตามลูกศรนี้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะพามาหน้านี้นะ ให้เรากรอกข้อมูล 2 ตัวตรงนี้ลงไปก็คืออันแรก บัตรประชาชนเลขบัตรนะกรอกเข้าไป อันที่ 2 กรอกตัวเลขที่เห็นตรงนี้นะ ตัวเลขที่เห็นตรงนี้จะเปลี่ยนในทุกๆครั้งที่เราเข้ามานะครับ ตัวเลขจะไม่เหมือนเดิมนะ เมื่อกรอกเลขบัตรเรียบร้อย กรอกตัวเลขตรงนี้ 6 ตัวเรียบร้อยนะ กดที่ปุ่มค้นหาข้อมูลนะ กดปุ่มค้นหาข้อมูล นะ ระบบก็จะพามาหน้านี้นะครับ เมื่อพามาหน้านี้ระบบจะสรุปให้ทั้งหมดว่า ท่านใช้ลำดับที่เท่าไรใช้กับสาขาการประปาส่วนภูมิภาคนะ ใดนะก็จะมีชื่อขึ้นมาอำเภอใดก็แล้วแต่นะแล้วก็เป็นเลขผู้ใช้น้ำนะครับขึ้นมานะแล้วก็ บอกรายละเอียดวันที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็สถานะคือลงทะเบียนสำเร็จนะทีนี้สังเกตดูจะมีรูปถังขยะอยู่เห็นไหมสีแดงนะให้เรากดที่ปุ่มนี้เลยนะ เนี่ยนะ เรากดที่ปุ่มสีแดงนี้แต่ มันจะพาเราไปนะ ในการ อีกหน้าหนึ่งนะมันจะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งเพื่อให้เรา กดยกเลิกนะการลงทะเบียนตรงนี้ นี่นะ มันจะพามาหน้านี้นะครับระบบจะพามาหน้านี้ให้ท่านกรอกอีกครั้งหนึ่งก็คือนะ การยกเลิกการลงทะเบียนนะเนี่ยนะในเรื่องของค่าน้ำเนี่ยให้ท่านกรอก เลขบัตรประชาชน13หลักลงไปแล้วก็กรอกเลขผู้ใช้น้ำลงไป แล้วก็กรอกเลขที่ใบเสร็จนะ แจ้งค่าน้ำเดือนล่าสุดนะนี่เลขที่ใบแจ้งค่าน้ำจะอยู่ตัวเลขแรกเลยเห็นไหมทุกท่าน นะของผมนี่จะมีเลขที่ใบแจ้งค่าน้ำจะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะ13หลักนะอย่างของผมนี่ เห็นไหม13หลักมี13หลักนะแล้วก็กรอกลงไปตรงนี้อันนี้คือเดือนล่าสุดนะต้องเอาเลขบิลใบแจ้งหนี้เดือนล่าสุดมาด้วยนะกรอกลงไปแล้วก็กดที่ปุ่มยืนยันเป็นอันเสร็จสิ้นในการยกเลิกค่าน้ำนะครับในการยกเลิกบางทีเราอยากจะเปลี่ยนสิทธิ์ไปใช้กับบ้านหลังอื่นนะหรือเอาไปใช้กับมิเตอร์อื่นที่ไม่ใช่มิเตอร์ที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านเรียบร้อยแล้วบางทีอยากจะเปลี่ยนนะก็ดำเนินการได้ตามขั้นตอนนี้ถ้าดูไม่ทันอย่างไรก็ย้อนหลังกลับไปดูได้นะครับว่า1ทำอะไร2ทำอะไร3ทำอะไรนะครับอาจจะ กดหลายขั้นตอนหน่อยแต่ว่ามันก็คุ้มค่าถ้าเรา เปลี่ยนสิทธิ์ย้ายบ้านอะไรอย่างนี้นะครับเมื่อกดยืนยันก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับในเรื่องของค่าน้ำนะเสร็จแล้วนะทีนี้ ค่าไฟบ้างนะค่าไฟบ้างแต่ผมคิดว่าหลายคนก็อยากจะยกเลิกหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงค่าไฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทั้งเปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนได้ทั้งเปลี่ยน บิลนะเปลี่ยนมิเตอร์นะเปลี่ยนบ้านที่ใช้สิทธิ์ได้เช่นกันนะก็คือจะต้องทำการยกเลิกก่อนแล้วก็ค่อยไป ลงทะเบียนใหม่นะเหมือนกับค่าน้ำเลยนะยกเลิกบ้านเดิมก่อนแล้วก็ค่อยไปลงทะเบียนบ้านใหม่นะครับ เข้าไปที่เว็บนี้นะครับในเรื่องของการยกเลิกนะสิทธิ์ค่าไฟฟ้านะ welfareregis.pea.co.th นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างด้วยเมื่อเข้ามาเนี่ยมันจะมีอยู่2ปุ่มเมนูเนาะ ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็จะกดปุ่มสีม่วงนะครับแต่ใครที่เคยลงทะเบียนแล้วให้กดที่ปุ่มตรวจสอบสถานะปุ่มสีเหลืองตามลูกศรนี้เลยนะครับกดเข้ามาแล้วนะครับเขาจะให้กรอกระบบนะครับเข้าสู่ข้อมูลนะก็คือกรอกหมายเลข ประจำตัวบัตรประชาชนแล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านเคยลงทะเบียนเอาไว้นะครับให้เลือกเป็น 2เลขนี้นะครับก็คือเลขบัตรประชาชน13หลักและก็เบอร์โทรที่ลงทะเบียนนะเพราะว่า สำหรับในเรื่องของการกรอกนะข้อมูลเนี่ยตอนลงทะเบียนเนี่ยในเรื่องของค่าไฟเนี่ยก็จะมีการกรอกข้อมูลเยอะกว่าในเรื่องของค่าน้ำอยู่แล้วนะก็กดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะกรอกข้อมูล2ส่วนนี้ ก็จะพามาหน้านี้นะนี่เห็นไหม หน้านี้ก็จะเป็นรายละเอียดเช่นกันนะแต่ถ้าท่านจะยกเลิกนะหรือเปลี่ยนสถานที่ใช้ไฟฟ้าก็เลือกเอานะ ก็จะมีอยู่2เมนูให้เลือกเห็นไหม ถ้ากดไปที่เปลี่ยนสถานที่ก็เลือกได้นะแล้วเดี๋ยวเขาจะให้กรอกข้อมูลนะครับใหม่เข้าไปนะให้กรอกข้อมูลใหม่เข้าไปนะเปลี่ยนก็คืออาจจะเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่นะ เนี่ยนะครับข้อมูลที่เขาให้กรอกก็คือหมายเลขผู้ใช้ไฟนะแล้วก็ รหัสของเครื่องวัดนะ ก็สามารถ เลือกที่เมนูเปลี่ยนสถานที่ใช้ไฟฟ้าหรือถ้าใครไม่อยากจะได้รับใช้สิทธิ์แล้วนะ ก็กดยกเลิกไปเลยนะกดยกเลิกไปเลย นะยกเลิกสิทธิ์ไปก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะหรือใครอยากจะเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์มือถือนะ ก็ กดที่เมนู ข้างล่างนะเมนูล่างสุดนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ ฝากแจ้งกันมาก็แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของ วิธีการยกเลิกค่าไฟต่างๆนะแล้วก็ค่าน้ำนะครับทีนี้เรามาดูเงื่อนไขนะว่าในเรื่องของการลงทะเบียนนะ สิทธิ์เนี่ยในเรื่องของค่าน้ำและค่าไฟเนี่ยในกรณีทั้ง3กรณีก็คือถ้าเป็นบ้านเช่าห้องเช่านะจ่ายค่าน้ำค่าไฟกับการประปาเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้นะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเช่าห้องเช่าจ่ายค่าไฟค่าน้ำกับเจ้าของห้องเช่าเนี่ย ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับทีนี้ในบิลเนี่ยนะครับถ้าเป็นบิลค่าน้ำที่เขียนเองนะหรือเป็นการประปาหมู่บ้านก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้อันนี้เป็นเงื่อนไขที่หลายท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็มาแจ้งเตือนกันนะครับสำหรับในวันนี้สำหรับเช้านี้ก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับข่าวสารนะครับที่นำมาบอกข่าวแจ้งเตือนกับทุกท่านนะครับในเช้าวันจันทร์ที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ดำเนินการใช้ชีวิตนะครับวันนี้ได้อย่างปลอดภัยนะครับหวังสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกประการนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากับทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ